Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไฟเดินหน้านิดนิดเดียวเดียวโอเคพอ
เดินหน้านิดนึง ชุดไหนอลังการ
เออเออ ไม่เห็นด้วยนะประเด็นไม้บัง
ถ้ายืนตก
ไป 3 2 1
โหไม่บางจริง
ไปเลย
ไปวันนี้มาร่วมงาน GQ
ใช่ค่ะใช่
มาทำอะไรบ้างครับ
มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณหมอนะคะ คุณหมอโจ้ The Dentist นะคะ แล้วก็คนที่ได้รับรางวัลทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เชิญมาค่ะ
อ่าฮะวันนี้ก็คือมีด้วยความแบบหนุ่มๆที่แบบเพียบพร้อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสียง
ก็ตามคาดเลยก็เป็นอะไรที่เราติดตามอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็รู้สึกว่า ก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนนะคะ ที่ได้รับรางวัล
ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างครับปีหน้าของเรามีโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ปีหน้าของเรานะคะ Broken of Love ก็จะได้ launch ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ต้นปีเลยใช่ไหมคะ หรือว่าต้องรออีก
ก็ประมาณต้นปีค่ะ ช่วง เดือนน่าจะเดือน3เดือน4ให้ได้ชมกันค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ใน process การตัดต่อ
เตรียมงานค่ะ เตรียมงาน
อ่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกของค่ายของตัวเราเองเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
บริษัทเราเองเลย ก็เดบิวต์เราเลยด้วยเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในฐานะผู้บริหารด้วย
เป็นผู้บริหารเองมันต้องเตรียมตัวยังไง
ใช่ค่ะ
เออ
บ้างเพราะมันจะต้องแบบจัดแจงทุกอย่าง
โห มันเหนื่อยมากเลยค่ะ <laughs> แบบปกติเป็นนักแสดงเราทำการบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า พอที่เราต้องมาเป็นแบบผู้จัดเองด้วย เราต้องทำเองทุก process ต้องเข้าเอาตัวเข้าไปอยู่ในทุก process ที่เราจัดเตรียมก็เลย
เออ
ต้องหนักนิดนึงค่ะ แต่ก็เต็มที่ค่ะ
เออ
เต็มที่
แล้วมันกดดันไหมคะเอาจริง
จริงๆฝ้ายไม่ได้กดดันนะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายมีทีมงานคุณภาพ แล้วก็มีบุคลากรที่อยู่รอบข้างแล้วที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันสำเร็จฝ้ายเลยรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้กดดันฝ้ายแค่ทำตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ในการทำงานแต่ละ section ต่างกัน แต่ว่าบุคคลรอบข้างฝ้ายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอน
แล้วกว่าจะฟอร์มทีมแบบหาทีมงานคุณภาพมาได้นี่ยากไหมฝ้าย
ยากไหมหรอ ยากเหมือนกันนะคะ ยากเหมือนกันค่ะ ก็กว่าจะรวมทีมก็เฟ้นหาอยู่นาน แต่ว่าก็อย่างที่ฝ้ายบอกว่า
ไม่เกี่ยว
โอเคไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกับเรา Thank you so much.
ไม่เกี่ยวกับเรา
Thank you.
Thank you. Hello you.
Stop it อ่ะต่อจากฝ้ายเป็นไง
ค่ะก็พูดถึงไหนแล้วนะคะ
ต่อเลย
<laughs> ยากยากทีมงานกว่าจะหามา
ก็เป็น แต่ด้วยความที่ ทีม production ทีมผู้กำกับทีมบท เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วฝ้ายก็เลย ได้รับโอกาสจากพี่ๆนะคะก็มีแบบอะไรที่ทำให้ช่วยฝ้ายตรงนี้ได้ฝ้ายก็
อืม
ดีใจมากค่ะ ดีใจอุ่นใจเลยที่มีทีมนี้ค่ะ
ในสังกัดตอนนี้คือบริษัทเรานี่มีนอกจากตัวเราเองแล้วมีเด็กๆ
มีใครบ้างละ
มันเฟ้นหามาได้แล้วใช่ปะ
ในสังกัดหรือยัง
เดี๋ยวจะบอกทีหลังเดี๋ยวจะแถลงข่าวทีเดียวนะคะ
อ๋อแสดงจะมีเปิดตัวเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะเปิดตัวทีเดียวค่ะ
แสดง ว่าเราจะเปิดตัวคู่เราในวันไหนยังไงเลย
เดี๋ยวเราจะเปิดตัวคู่เราเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ
มันตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรอรู้ว่าเอ๊ะใครจะมาเป็นเคมีคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ เพราะตอนนี้ก็อยู่ใน process ที่เรากำลังแบบ ชั่งใจ เพราะตอนนี้มี candidate แบบหลายคนมาก
คือเคาะมาแล้วแต่ว่ามีเคาะเข้ารอบมาแล้ว
แต่ทุกคนก็คือเลือกเอง
ๆ ยังไม่ได้เคาะใครเข้ารอบนะเอาจริงๆแต่ว่าแค่รู้สึกว่า มันตัดสินใจยาก มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะฉะนั้น ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอไม่
เอาเกณฑ์
ไม่งั้นพี่
นานเกินรอ
ยังไงมา
ถามแล้วกันองค์ประกอบของคู่ฝ้ายที่จะมาคู่เรา
เออ
เออ
มันจะต้องมีแบบไหนที่รู้สึกว่าเคมีมันถึงจะเป็นเคมีเคใจ
เออเกณฑ์ละเกณฑ์
element มันต้องเป็นยังไง
จริงๆแล้วคนที่
โอ้ย ใช่โอ้ยเลิศ
ฝ้ายรู้สึกว่า จะยืนข้างๆกันได้หนึ่งต้องมีแบบ เอาจริงๆต้องรักในงานแสดงเหมือนกัน แล้วก็
อืม
มี character ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เออ นะฮนุถนอมเหรอ
แสดงว่ามันต้องมีคนโดนใจหรือเปล่ามันถึงไม่อาการแบบเนี้ย
อย่าเขินสิ ยังไม่ได้ประกาศเลยเป็นใครเขินแล้ว
หรือว่า
ไม่ถาม
หรือว่าฝ้ายมีในใจแล้วเลย
ไม่ไม่มี
สามารถพูดปุ๊บหน้าเขาลอยมา
หนูยิ้มไปพูดไปอะค่ะ
หูร้อนไปหมดแล้ว
เป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า
หน้าใหม่หรือหน้าเก่า
พี่รู้จักไหม
ทุกคนน่าจะ
เออ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ทุกคนน่าจะไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่า
แต่ก็
เออ
เอา
เคยแต่ว่าผ่านงานมาในวงการมาแล้ว
พี่เคยเห็นไหม
ไม่เห็นหน้าแล้วอ่อไหมเห็นหน้าแล้วอ่อไหม
เราอยู่ในช่วงโดนหลอกถามนะคะ
ไม่อย่างนั้นฝ้ายช่วยระบุสิว่าอะไรคนนี้มาถึงทำให้รู้สึกว่าอุ้ยพอมองปุ๊บแล้วมันเซนส์เรามัน
ด้วยความที่ตอนนี้มันมี candidate หลายคน เราไม่สามารถเจาะจงได
อ่า อ่
้
อ่
า
ตอนนี้ก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า
า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ รู้สึกว่ามีทั้งที่พี่ๆคุ้นตาและไม่คุ้นตา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝ้ายจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งอย่างแน่นอน อย่างแน่นอนไม่ปิดไม่กักอะไรเลย แต่ตอนนี้แบบ
แต่คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยมันใหม่หรือเก่า
อะไรนะคะ
คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยใหม่หรือเก่า
เขินเพราะว่าฝ้ายจะตอบไม่ถูกแล้วฝ้ายจะหลุดตอนเนี้ย
ปีหน้าเหรอปีหน้ารู้ต้นปี
ปีหน้าต้นปีน่าจะรู้ค่ะ อะไรนะคะ
แสดงว่าฝ้ายก็อยู่โพลเดิมใช่ไหม
โพเดิม
ก็อยู่โพเดิมหรือเปล่านะ
อ่า
อ่า
อยาก
จะหวานเหรอ
โพเดิม
จะลองไหมล่ะ
โพเดิมโพเดิม
สวิสไหมล่ะ
อ่ะยังไงนะ
เอาจริงๆเวลาพี่ๆถามหนูนะ หนูรู้สึกว่า หนูประมาทได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละคำถามมาจึ้งมากแล้วหนูไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว
ถามปกติเลย
อันนี้มันถึงกระบวนการไหนแล้วที่จะเคาะว่า
ตอนไหนล่ะ
เขาจะมาเป็นคู่เราตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการสรรหาที่ไหนแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะเดินหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออเดี๋ยวได้ทราบ เดี๋ยวได้ทราบ
เออ
อ่า อ่ะแสดงว่าเรามีเรื่องเตรียมไว้แล้ว
อ่ะโอเค มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามเลย
ต่อ เสียอาการว่ะ เอ้ยตาย อันนี้
ฝ้ายต้องเขาเรียกไง พอเรามีคู่ใหม่แล้วว่าเราต้องทำใจหรือเตรียม
ขอจับมือหน่อย
เออ
มันเย็น
อุ้ย
เออ เออ มือเย็นเหรอ
อ่า
เหงื่อออก
อ่ะคู่ใหม่
ไม่แต่ในมือคือยัดแบงค์นะห้ามถาม
ห้ามถามแล้วนี่
เหรอ
ไม่ได้ยัดกูถามนะฝ้ายคะพอเรามีคู่ใหม่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับกระแสที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
feedback
เอาจริงๆแล้วอ่ะฝ้ายพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้แบบ ให้ balance ที่สุด
อืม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 
สำหรับตัวฝ้ายเองแล้วก็สำหรับตัวแฟนๆเองว่าต้องการอะไรอยากดูอะไรแต่ที่แน่ๆคือ ฝ้ายตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยอะแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะชอบกันแล้วก็
อืมอืม
ที่เท่าที่เห็น feedback มาก็ขอบคุณแฟนๆที่รอคอยแล้วก็พร้อมที่จะ support คู่ใหม่ด้วยนะคะก็
อืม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 
หวังว่าจะถูกใจทุกคนค่ะ
อืมอืมมันกลัวกระแสตีกลับไหมกับคนที่รู้สึกว่าเอ้ย เขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เปิดรับในสิ่งที่รู้สึกว่าวันนั้นที่ฝ้ายบอกว่าเรา move on แล้วอะ อยากอธิบายยังไงให้เขาฟังยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วแฟนๆก็บอกฝ้ายว่าให้ฝ้ายมีคู่ใหม่สักที
เอออวยพรเรา
เออ
แบบมัน
อีก
อ่าอ่าอ่า
นานไปแล้วแบบเวลาที่เห็นโพลแต่ละโพลออกมาทุกคนมีคู่หมดเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
มีฝ้ายอยู่กับซันนี่อย่างเดียวอย่างเงี้ยบางคนเขาก็แบบเริ่มสงสารแล้ว
หรือซันนี่ก็จะเปลี่ยนโพลมาเหรอ
จากการ move on กลายเป็นแบบ เริ่มสงสารฝ้ายแล้วเริ่มมาในแนวเห็นใจแล้วว่าแบบมีสักทีเฮ้อะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ได้จับเข่าคุยกับซันนี่ไหม
ค่ะ
หรือว่าซันนี่เปลี่ยนโพล
ไม่ซันนี่ก็สงสารแบบนี้แล้วซันนี่ก็สงสารแบบนี้แล้วค่ะ
แสดงว่าการที่เราออกมาแถลงข่าวครั้งนี้แล้วคือเรา move on ตามที่เราเคยพูดไว้แล้ว
จริงๆเราก็ ต่างคนต่างทำงานในสายอาชีพของตัวเองต่างคนต่างเดินหน้า ในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
อืมอืมอืม
มากกว่าก็ ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาก็ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ยินดีด้วยกับทุกเส้นทางของ แต่ละคนที่เดินก้าวไปข้างหน้าต่อไป
อืมอืม อืมอืม
ว่า
รวมถึงตัวเราเองด้วย
เออวันนั้นฝ้ายได้ดูที่เขาสัมภาษณ์ไหมคะที่เขามา แค่แถลงข่าวที่ไข่ที่ฝ้ายเรื่อง นักจิตเขาบอกว่าที่ไหนๆเขาก็ทำกันตรงนี้ฝ้ายมุมมองไงเพราะหลายคนติดตรงนี้
โต้กลับอ่ะ
หนูไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว
อ่า
หนูแค่รู้สึกว่ามันจะปีใหม่แล้วมันจะสิ้นปีแล้วอะอะไรที่มันผ่านมาแล้วฝ้ายก็อยากให้ผ่านไปแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เริ่มใหม่กับ
อ่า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 
สิ่งดีๆที่เลือกเส้นทางที่ตัวเอง
อืม
รักแล้วก็มีความสุขดีกว่าเราก็ยังถือว่าเป็น พี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ยัง รู้สึกว่าก็ยังคงหวังดีนั่นแหละค่ะ
อืมแซ
ต่อกันไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องอันนั้นจะต้องอันนี้หรือจะต้อง
อ่า
เป็นแบบไหนแค่ ทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าใครจะเป็นยังไงหรือผ่านมาแล้วก็
อ่า
มันจะปีใหม่แล้วอ่ะก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่าแล้วกัน
อ่า อ่า แสดงว่าฝ้ายก็หวังดีแล้วก็ให้กำลังใจกับคู่ของเราที่อดีตคู่ของเรา
ใช่ค่ะ ก็เคยหวังดียังไงก็ยังคงหวังดีแบบนั้น
อืมอืม
ก็ยังคงเป็น เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องในวงการที่
อืมอืมอืม อาชีพเดียวกันอืม
ยังอาชีพเดียวกันอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแบบไปคิดร้ายหรือไป
อ่า
หวังร้ายต่อกันก็ยังอวยพรแล้วก็ยังรู้สึกว่าก็ขอให้โชคดีในเส้นทางของตัวเอง
อืม อืมอย่างก่อนหน้านี้ฝ้ายบอกว่าฝ้ายจะฟ้องคอมเมนต์
อืม
ที่มาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมันได้มีการดำเนินการไหมหรือว่ามัน
อืม
ก็มีค่ะมีค่ะก็มีจาก
ที่เวลาที่เราพูด
บางทีข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะบางทีแบบ พอได้ยินผ่านคนร้อยคนมันสารมันเปลี่ยนไปหมดเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันเสียหายการที่แบบ
อ่า อืม
การถูก report งานการถึงอะไรมันมีผลกับงานเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จริงๆแล้วฝ้ายค่อนข้างที่มั่นใจในตัวฝ้ายเองมากว่าฝ้ายอารมณ์อร่วยมามากๆแล้วแล้วก็อันไหนที่มันกระทบกับฝ้ายหรือกระทบกับงานฝ้ายหรือบุคคลรอบข้างฝ้ายฝ้ายรู้สึกว่าอันนี้มันเริ่มไม่แฟร์แล้ว
อืม
มันมีผู้เข้ารอบไปบ้างยัง
ตอนนี้มี
ตอนนี้
มีผู้เข้ารอบไปแล้วค่ะมีผู้เข้ารอบ
เยอะไหมคะ
ผู้
ไปบ้าง
ฝ้าย
ที่เข้ารอบหลังจากวันที่เราแถลงไปทำไมเขาถึงได้เข้ารอบเพราะว่า
อ๋ออันนั้นเป็นฝั่งแบบ inter fan ค่ะก็ให้ทางกฎหมายระหว่างประเทศจัดการแต่ส่วนฝั่งไทยก็จะมีผู้เข้ารอบอยู่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นดำเนินการ
อ่า อ่า
หลักสิบไหมฝ้ายหรือว่า
อันนี้ ก็มีอยู่นะคะประมาณ
เออ
ก็เตรียมลุ้น
ในฝั่งไทยที่รู้สึกว่าอะไรที่มันล้ำลุกล้ำเกินความบริสุทธิ์ของ
บางทีบางอย่างอ่ะฝ้ายใกล้ใครก็หาว่าฝ้ายไปแบบอะไรกับคนนั้นคนนี้แล้วมันสร้างแบบ
อ๋อ
fake news ที่มันแบบใช่มันรู้สึกว่ามันลำบากในการทำงานมันลำบากในการใช้ชีวิต
คือปลุกปั่น
แบบบางคนแบบที่เขาไม่รู้เขาก็จะเชื่อโดยที่แบบ ผ่านแค่ไม่กี่วิอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่าง มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อืม
แต่ก็เคยพยายามที่จะให้แบบให้มันผ่านไปแล้วนะแต่ว่า
ผ่านปล่อยผ่านอ่า
ก็ไม่หยุดแต่บางทีก็ความใจดีมันไม่ได้มีผล
อืม
สักเท่าไหร่กับบุคคลเหล่านั้นอะไรเงี้ย
ก็เลยใช้กฎหมาย
อืม
ใช่ก็เลยใช้กฎหมายดีกว่า
ก็คือไม่รับกระเช้า
ไม่รับกระเช้าไม่ต้องมาขอโทษอะไรฝ้ายด้วย
เงินสดล่ะคะรับเป็นเงินสดล่ะคะ
ไม่สดได้ไหม
ก็ไปว่ากัน
ในศาล
ในทางกฎหมายเงินสดก็ไม่ได้อยากได้นะเอาจริงๆอยากได้
ภาษาอืม
เออ
แค่รู้สึกว่า บางคนบางอย่างก็ต้องมีขอบเขตในการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรเงี้ยเพราะเราเองเราก็มีความรู้สึกนะเรา
เออ เออ
มีจิตใจนะบุคคลรอบข้างเราบางคนที่แบบไม่ได้แข็งแรงพอในที่จะเจอสิ่งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนแล้วมันก็เป็น toxic ในเรื่องแบบของเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนั้นที่เราพูดออกไปมันลดน้อยลงไหมหรือว่าเขาก็ยังสม่ำเสมอ
ก็มีลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงบางคนก็มีขอโทษ
อืม
บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยฟังความแบบ หลาย ๆด้านฟังหลายๆ
อ่า
ด้านอะไรเงี้ยเอาจริง ๆ เรื่องราวทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองอะมองให้ว่าดีก็ดีอะมองให้ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีมันอยู่ที่มุมมอง เพราะฉะนั้น
อืมอ่าแล้วฝ้าย
ก็นั่นแหละค่ะ
รู้สึกไงว่าพอเราได้พูดทุกอย่างไปได้ปล่อยรักมันทำให้รู้สึกว่ามีคนรักเรามากขึ้นหมายถึงว่าคนที่เขารักเราเขาแสดงพลังความรัก
เออเธอดูคอมเมนต์วันนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูได้ติดตามบ้างค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะแล้วก็ สำหรับแฟนคลับฝั่งฝ้ายอ่ะฝ้ายก็แค่รู้สึกว่าใครที่เป็น family ฝ้ายรู้สึกว่าอยากให้ชื่นชมแล้วก็เสพกันที่ผลงานมากกว่าแล้วก็
อ่า
ใครจะทำอะไรก็คือปล่อยผ่านไปเถอะอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจแฟนๆที่แบบบางทีก็รู้สึกว่า ก็คงความรู้สึกเดียวกับฝ้ายแหละอะไรเงี้ยก็
อืม
นั่นแหละอย่างที่บอกจะปีใหม่แล้ว
อืมแสดงว่าต้นปีเจอแน่นอนว่าฝ้ายจะมากับใคร
ต้นปีเจอแน่นอน
เออเดี๋ยว
เหรอ
แน่นอน
อักษรย่อได้ไหม
เออ ฝ้ายรู้ไหมว่าฝ้ายรู้ไหมตอนนี้ฝ้ายเลิกรักมากเลยอ่ะ
มันยังไม่มีอักษรย่อสิคะ
อ้าวฝ้ายหน้าไม่เลิกรักอ่ะ
อะไรนะคะ
มันมีในใจใช่ไหมหรือมีในหัวเสียงในหัวพูดว่าอะไร ฝ้ายมองใคร
ไป ไป
ฝ้ายสัมผัสได้
ไปเดี๋ยวเรียกพี่แจ็คมานะ
ไม่มีใครช่วยเลยค่ะฝ้าย
ฝ้ายแป๊บนึงขนจะหลุดหมดแล้วจ้า
มันดึงอะไร
เออ
ช่วยด้วย
ช่วยใคร
เออเอาฝ้ายฝากคู่เราฝากคู่ที่เออแบบเจอแน่
ใครบอก บอกเขาไป
ฝ้ายเป็นนักแสดง1 2 3 action เออ
ปีหน้านะคะ Broken of Love นะคะฝากพี่ๆทุกคนติดตามชมด้วยแล้วก็เดี๋ยววันแถลงข่าวนะคะจะเชิญพี่ๆทุกคนแล้วก็
เมื่อไหร่นะ
เมื่อไหร่
จะได้รู้ได้เห็นได้เจอกันนะคะได้สัมผัสวันนั้นอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ
เจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่
พี่ต้องทำการบ้านก่อนไงว่าเขาเป็นใคร
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะเร็วไปนะต้นปีได้รู้กันแน่นอนอ๋อร้านขันทองใกล้เปิดแล้วนะคะก็ต้นปีเหมือนกันต้นปีเหมือนกันจะเชิญนะคะพี่ๆนะ
อ๋อ บ้าบ้า
โอเ
คะ
พี่
คจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่ขออีกประเด็นหนึ่งเนาะตอนนี้แบบว่า ไม่ตอนเนี้ยบอสเปิดโอกาสให้แบบ All Star กลับมาประกวดได้หลายคนก็จี้
โอ้
All Star
มาที่ มิสแกรนด์ All Star
หมายถึงนางงาม
อ๋อคนที่ได้ตำแหน่งไปแล้ว
เออมิสแกเออ
comeback ได้เราติดหนึ่งในชื่อโพลที่แฟนๆเขาอยากให้กลับม
จริงเหรอ
แฟนๆอยากให้ comeback All Star นะ
า เออ เขาบอกคนที่สามารถไปโกอินเตอร์แล้วว่ากลับมาได้
ไม่ว่าตอนนี้ไฟไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลยค่ะ
แต่ถ้าใจอยากกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
เอาเป็นว่าไฟเป็นกำลังใจให้คนทุกคน ที่จะประกวด All Star แล้วกันนะคะ
เออ
เออ
โอเค
งั้นพี่โอเคไหม
ขอบคุณค
โอเคโอเ
ข่
ะ
ค
อบคุณค่ะแขวนส้นสูงไปแล้วแขวนไปแล้ว
อ่าจบปิดจบเออ
จบ
โอเค
ฝ้ายกล้องนี้นะจ๊ะกล้องนี้นะ